ที่ด้านบนของเครื่องจะมีตัวล็อกอยู่ ให้ทำการดันขึ้นเพื่อล็อกไว้ แล้วใส่ใบตัด หมุนน็อตเข้า เมื่อหมุนน็อตเข้าจนตึงมือแล้ว ใช้ประแจหกเหลี่ยมทำการหมุนน็อตยึดใบเข้าให้แน่น เมื่อแน่นแล้ว กดตัวล็อกที่ด้านบนของเครื่องลง ก็คือตรงนี้นะครับ จากนั้นใส่แบตเตอรี่ เลื่อนสวิตช์ขึ้นเครื่องก็จะทำงาน และเมื่อปล่อยสวิตช์เครื่องก็จะหยุดการทำงาน หรือเลื่อนขึ้นแล้วกดลงเพื่อให้เครื่องทำงานต่อเนื่อง ที่ตัวเครื่องจะมีไฟบอกระดับแบตเตอรี่ กดลงเพื่อให้เครื่องหยุดการทำงาน เลื่อนขึ้นเพื่อให้เครื่องทำงานแล้วก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับใช้งานเสร็จหรือแบตหมดสามารถถอดแบตเตอรี่ชาร์จไฟได้เลย ง่ายๆครับสำหรับวิธีใช้งาน เครื่องเจียรไฟฟ้าไร้สาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผมชวนากร สวัสดีครับ